กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE วีพาพี่น้องเฮ็ดลูกชิ้นปลากินเองง่ายๆในต่างแดนจ้าทุกคน ส่วนผสมก็มีมีกุ้งจ้าทุกคน มีปลามีกุ้งเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ไอ้แป้งยายหวีมีแป้งข้าวเหนียวเหลือจากไอ้เฮ็ดนี่ได้ประมาณสองโต๊ะสองช้อนโต๊ะกว่าๆเด้อทุกคนนี่ ช้อนตักกินข้าวเฮานี่ล่ะ มีแป้งข้าวโพดนำอย่างละน้อยปนกันแล้วก็ Weizenmehl ถ้าผู้ใดบ่มีก็ใส่แป้ง Weizenmehl อย่างเดียวก็ได้ทุกคน จ้ะแล้วก็มี กระเทียมมียายหวีไม่มีรากผักชีทุกคนยายหวีจะใส่อันนี้ไปนี่ก้านผักชีแล้วก็พริกไทยจ้ะ จะปรุงรสด้วยเกลือทุกคน สัดส่วนแค่นี้เขาก็เขากาเอาจ้ะทุกคน อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะจ๊ะทุกคนนี่ เอาประมาณนี้แหละจ้าทุกคน กาเอา เอ่อคิดว่าประมาณเกลือจากสอง ช้อนเครื่องช้อนโต๊ะนี่เนาะทุกคนเนาะเครื่องช้อนแล้วก็ผงชูรสจ้ะยายหวีก็สิใส่ผงอันนี้ไปนำทุกคน ผงฮอทดอกฮอตอันนี้จ้ะแฮกดอกแฮกดอกจ้ะ ใส่ไปเฮ็ดลูกชิ้นนำเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ยายหวีจะใส่ซอสจักหน่อยจ้ะใส่ซอสจักสองจักสองเงินนี่ละจ้ะช้อน แค่นี้เลยจ้ะเลยคนเด้อเพราะว่ามันสิเสียงดังเพื่อนๆสิรำคาญจ้ะ ปั่นไอ้หม้อไอ้หม้อปั่นยายหวีน้อยยายหวีก็สิอันมาผสมอยู่ในโคกเฮานี่จ้ะทุกคน พอผสมผสมเราก็สิเอาใส่นี่ไปใส่ในตู้เย็นไว้จักสองชั่วโมงเขามาปั่นกันเนาะโอเคเนาะจ้าบ่หายได้ย่างเฮ็ดกินเองในต่างแดนจ้าทุกคน เฮ็ดได้หลายแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เฮาจะกินก๋วยเตี๋ยวเฮาเลิกงานเลิกการมาเฮาก็มา ยกออกมาใส่เนาะจ้าเนาะ โอเคเนาะจ้าเนาะทุกคนยายหวีได้หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ จ้ายายหวีว่ากะประมาณว่าประมาณไอ้อันปลามันห้าร้อยสี่สิบกรัมประมาณ หกร้อยกรัมจ้ะนี่ประมาณนี้กะละมังใหญ่เติบอยู่นะทุกคน กะเอาเนาะทุกคนเนาะนี่จ้ะ ยายหวีก็เตรียมเครื่องไว้แล้วผสมซอสไอ้ไอ้ผงอันนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวทุกคนอย่าลืมนะปลามันต้องเนื้อแข็งๆติดน้ำแข็งจักหน่อยจ้ะ ไปนำพร้อมเด้อจ้า ค่อยเติมอันแป้งไปนำพร้อมทุกคนค่อยเติมแป้งไปนำจ้าคนปลาและสัดส่วนที่ยายหวีให้ไปเนาะเมื่อกี้เนี่ย หม้อไอ้เครื่องปั่นมันหน่อยเนาะทุกคนเนาะเครื่องปั่นรุ่นนี้จ้ะ ยายหวีเฮ็ด มันหน่อยนะทุกคนแต่ว่าปลาเนี่ยประประมาณหกร้อยกรัมกะเอาเนาะ ทุกคนยายหวีปั่นเรียบร้อยจ้ะเอามาใส่โคกผสมจ้ะทุกคนเพราะว่าหม้อปั่นยายหวีน้อยเนาะทุกคน จ้ะ ยายหวีเติมน้ำไปหลายทุกคนเที่ยวเติมน้ำเติมน้ำมันว่าตอนปั่นนะ มันเหลวจักหน่อยยายหวีก็เลยเพิ่มอันนี้ไปจ้า แป้งเอ่อไปอีกช้อนหนึ่งทุกคน ให้มันได้เดี๋ยวเหนียวประมาณนี้แล้วจ้านี่ เดี๋ยวเอาเข้าตักใส่อันนี้ไปใส่ตู้เย็นไว้จ้าสักสองชั่วโมงทุกคนตักออกจากครกเรียบร้อยผสมแล้วจ้าทุกคนยายหวีไม่ชิมหรอกว่าเอาประมาณไหนเนาะเดี๋ยวไปรอชิมมันสุกเลยทีเดียวจ้า จ้าทุกคนยายหวีแพ็คเรียบร้อยแล้วเนาะยายหวีสิใส่แบบหนึ่งเอาเด้อทุกคนเด้อ นี่จ้า ยายหวีตักไปแล้วห่อนี่ล่ะยายหวีได้สี่ สี่อันจ้านี่ ตั้งน้ำเดือดๆเดี๋ยวมานึ่งเอาจ้า ลูกชิ้นปลาแบบนึ่งแบบอันนี้เอาเนาะจ้าเนาะไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวเราเนาะในนี้ยายหวีเทน้ำมันลงไปหน่อยนึงเด้อทุกคนนิดหน่อยบ่หลายจ้า ตักใส่ทุกคนแพ็ค ง่ายๆจ้า เอาจ้าเดี๋ยวยายหวีมารอซิมกันเนาะทุกคน ปันสิเป็นบ่จ้าสูตรสูตรเร่งด่วนเลยทุกคน ข้างน้ำไว้จังซี่เลยพี่น้องแล้วก็เอาตะแกรงเขาถ้ามีซึ้งหนึ่งก็ได้ทุกคนยายหวีบ่มีซึ้งจ้ะ ยายหวีใส่อันไอ้อิหยังก็แผ่นรองอันที่ว่ารองความร้อนน่ะจ้ะ รองใต้แล้วก็เอาหมูไอ้ปลาเฮาลงไปเลยจ้ะ เอาปลาเฮาลงไปเลย ยายหวีว่าสักสามสิบนาทีเนาะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่า ทุกคนสรุปแล้วยายหวีนึ่งชั่วโมงหนึ่งพุ่นนะทุกคน หนึ่งค่อยไฟอ่อนไปพร้อมจะมันปูมแล้วทุกคนหมอปูมหมอปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับเสีย แกแก่มันได้ทุกคนมันอันนี้แหม่มันฮ้อนคักโพดทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บนึงจะเด้งดีอยู่นะทุกคน อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเด้งดีอยู่จ้า ทุกคนซอยแล้วได้ได้อยู่นะทุกคน แต่ว่าเนื้อปลานี่มันสิบ่อันมันสิบ่แข็งปานใดทุกคนปลานี่นะมันสิเป็นเนื้อฟุยๆทุกคนเนี่ย พอได้กินหายอยากอยู่จ้าทุกคนนี่เห็นบ่ โอเคอยู่ล่ะทุกคน แซ่บอยู่จ้าทุกคน ทุกคนเรียบร้อยจ้านี่ยายหวีทอดทุกคน ทอดจักหน่อยจ้าลูกชิ้นปลาเฮา ง่ายๆยายหวีหั่นชิ้นพร้อมแล้วก็มาทอดทุกคน คำพอดีตัวสิได้กินพี่น้อง มาจ้าทุกคนแล้วแล้วจ้าลูกชิ้นปลายายหวี ยายหวีนึ่งสุกแล้วก็เอามาทอดอีกทุกคนนี่ ทอดกินกับข้าวเหนียวกับเอ็ม ซอยกินกับเอ็มเฮ็ดปรุงรสก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนาะจ้าเนาะ แต่ว่ายายหวีกินกับส้มตำจ้าวันนี้ตำแจ่วข้าวเหนียวก็ได้เพราะมันไม่มีแป้งเยอะนะทุกคนมันมีแต่เนื้อปลาใช่ไหมล่ะ เป็นกรุบๆเนื้อปลานะทุกคน เฮ็ดกินเอาละจ้าทุกคน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมรับฟังนะจ้ามามาซิมกันทุกคน ได้อยู่นะทุกคน ล่วงจ้าขออภัยด้วยพี่น้องเลยเฮ็ดกินผู้เดียวดอกจ้า อืม อร่อยอยู่นะทุกคน ลูกชิ้นปลาจ้ากรอบอร่อยทุกคน น้ำใจกุ้งน้ำแจ่บทุกคน แป้งมันไม่หลายนะทุกคนเนาะเพราะเฮ็ดกินเองนะทุกคน เอามาทอดอร่อยทุกคน กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวก็ได้ทุกคน ไอ้ที่นั้นเจ้าบีมันเหลือถุงยายหวีปั่นเราก็ใส่เฮ็ดอันกับเกี๊ยวจะกินก่อนหน้านี้แล้ว หิวข้าวเนาะทุกคนเนาะ น่ากินบ่จ้าทุกคนเนี่ย สัดส่วนบ่ได้เด้อทุกคนกาเอาหมดจ้ะทุกคน แซ่บจ้ะทุกคน อืม มันกับข้าวเหนียวก็แซ่บจ้ะพี่น้องเขามีเนื้อปลาล้วนๆเนาะ แป้งก็หน่อย หน่อยมากเลยแหละ โอเคจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะจ้า สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า